สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ วันนี้ก็ มากับ สาวเบนสาวปานนะคะพ่อนิ่มแล้วก็พี่อ๋อยนะคะ มาเที่ยว ผาแด่นนะคะ นี่โอ้โหอันนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะ FC เนี่ยกระเบื้องแผ่นเท่าไหร่ตอนที่เรามาตอนนู้นอะ เพื่อนให้ทำบุญร่วมทำบุญนะ FC ป้าดงามมากเลย อันนี้ นี่นะคะโอ้ กล้วยไม้สีม่วงนะคะ ป้าดดูเสาค่ะทุกคน ปาน เห็นหรือยังเสา สวยมาก ขึ้นได้นะ มีที่นั่งด้วยขึ้นได้สับปานจะขึ้นก็ขึ้นได้เขาให้ทำบุญด้านบนก็มี ด้านล่างก็มี สวยมากค่ะทุกคน ป๊อด งามมากนะคะทุกคนนี่ ผ้าตุงสวรรค์ ประจำวันเกิด คนกำลังมาเยอะแยะเลย สวยเนาะเบน นี่ สาปานขึ้นข้างบนแล้วนุ่นส่องแล้ว มีเสื้อด้วยนะ สวยกว่าเดิม สวยมาก พี่อ๋อยก็รวมทำบุญนะคะ บูชากระเบื้องนะคะ
อยากเขียนชื่อเราลงในแผ่นกระเบื้องได้จ้าเราจะเขียนหลายๆชื่อหรือว่า ไว้ครอบครัวแบบนั้นได้จ้า
นี่นะคะแต่ก่อนให้แลกเหรียญด้านล่างตอนนี้เขาให้แลกด้านบนแล้ว ใหม่หมดแล้วนะจ๊ะเบนสวยๆเลย อ๋ออันนี้ทางขึ้นนะทางลง โอ้เพิ่นทำสองบันไดแล้วนะเว้น นั้นทางลงอันนี้ทางขึ้น
ขึ้นไปถ่าย
นี่นะคะ FC เราจะดูนี่
ขึ้นไหวเลยวะ
บันไดก็มีดอกไม้นะคะ
มาแม่มาถ่าย
โอ้ อุ้ยสวยนะนี่ พี่อ้อยสวยไหม
จะโยนได้บ่
เอาเลยบอโยนเลยพี่นะกับพี่อ้อยไปก่อน เดี๋ยวค่อยเซลฟี่ เดี๋ยวแม่อ๊อฟขอวางตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยจะโยนที่หลัง จริง มากระเป๋าพี่เอามาให้หนูถือให้ก่อน เดี๋ยวให้พี่โยนเต็มที่เลย เข้าแล้วก็ออกบ่ น่านเข้าแล้วพ่อนิ่ม ทำเครื่องหมาน่านพ่อนิ่มได้แล้ว อ้าวสามก็ ปลาได้สามแล้วพ่อนิ่ม เดินไปน้อยยาวไกลหลาย ไปเอาถูกหวยก่อน อ้าวหวยไม่ถูกเลย อ้าวเข้าแล้วพี่อ๋อยก็ นั่นเข้าแล้วพ่อนิ่ม นั่นหวยก็ได้แล้ว ร่ำรวยอ้าวลุ้นร่ำรวยร่ำรวย อ้าวพี่อ๋อยก็เข้านั่น สุดยอดเลย เข้าหรือยังพ่อ นั่นเข้าหมดทุกเหรียญแล้วพ่อนิ่ม โอ้โหมาวันนี้เข้าหมดเลยนะคะตั้งแต่ นี่ไป สุดยอด แม่เหรียญแรกเข้าเลย พี่ออยก็เข้าแล้วนี่ ไม่ดูก็ได้แล้วนี่ เอ้ย ความสุขก็ได้ หายโรคก็ได้เดี๋ยวเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า ไปข้างหน้าเด็กไทย ความรักก่อน
โอ้โหกระเป๋า
ได้แล้วความรัก เดี๋ยวร่ำรวยได้หรือเปล่า
ก็รักดีอยู่
เดี๋ยวหาความร่ำรวยก่อน อุ้ยไม่รวย ว้าวจะหมดเข้ามานี่แหละเนาะ
ว้าว
ว้าว
ก็จะเป็นนะ
โอ้พ่อนิ่ม
หายโรคความสุขนะคะเลื่อนตำแหน่งนะคะ
เอ้ย จ้างก็ไม่รวยแล้วแบบนั้น
อ้าวไม่รวยแล้วถูกหวยอยู่บ่สะ จะหมดแล้วนี่ ป้าถูกหวยก็ไม่ถูกจะซื้อเด้อนานๆถูกแล้วหวย เดินตำแหน่งไหม
โอ้ โยนจนแม่นเนาะ
จะได้เป็นตำแหน่งผู้ใหญ่ไหมอ้าวตำแหน่งก็เข้าแล้วเหลืออีกอันเดียว
เอ อได้เลื่อนตำแหน่งอีก ได้ตำแหน่งอีก
ยังไม่ได้ร่ำรวยนี่แหละเบิ่งจะเอาให้ร่ำรวยซะก่อน อุ้ยออกจะเข้าปากมันแล้วก็ยังไม่รวย อ้าวจะถึงเบนแล้ว
จ่ายย้ามันเลย
ตายแล้วหมดแล้วพี่น้อง อ้าวรวยยากแท้เนาะ
เอาเรียนเดี๋ยวก็ลง ลิง
โอ้ยหมดแล้วค่ะไม่รวยเลย นี่นะคะ FC สวยมากเลย กำลังถ่ายรูปนี่แหละพี่ก็ไปนั่งไปยืนก็ได้นี่ อู้สวยมาก FC ดูวิวนะคะนี่ ตำแหน่งค่อยเลื่อนได้แต่ไม่รวยพออยู่พอกิน ไอ้ปานไม่มีความสุขเลย ธุรกิจได้เอ็ดเบนก็คุยโทรศัพท์อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูนะคะนี่โอ้ดอกไม้อะไรนะดอกอะไรนะคะทุกคนนี่ นี่ ปาดนะคะนี่โอ้โห สวยๆมากๆเลยค่ะนะคะ นี่วันนี้มาที่เที่ยวผาแด่นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ